สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ หนวดล้มโต๊ะทั้ง สาม ช่องทางด้วยนะครับ ทั้ง TikTok แอปสีแดงและแอปสีฟ้ากันด้วยละกัน วันนี้นะครับผมก็มีแนวทางตัวเน้นมาฝากกัน หนึ่ง คู่นะครับที่จะให้เอาไปเน้นใส่หนักกันนะครับ ก็มองไปที่ เอฟ เอ คัพกันได้เลยครับลูตันทาวน์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนพบกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้สำหรับคู่นี้นะครับผมขอแนะนำให้มองไปที่ลูตันทาวน์กันได้เลยครับต้องบอกก่อนนะครับว่าในเรื่องของฟอร์มเนี่ยลูตันทาวน์นะครับไม่ได้ดีเท่ากับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้หรอกแต่ว่าวันนี้นะครับพวกเขาได้เปรียบในการเล่นในบ้านนะครับและกระแสวันนี้ของพวกเขานั้นก็ต้องบอกได้เลยว่าน่าสนใจและน่าจับต้องมากๆผมจึงมองว่ามีโอกาสครับที่ทางด้านของลูตันทาวน์นะครับจะเปิดบ้านแพ้ไม่ขาดอย่างแน่นอน หรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับยันเสมอหรือเอาชนะก็เป็นได้ แล้วบวกกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เองนะครับมาตรฐานของพวกเขานั้นก็ดู drop ลงด้วย และการ rotation ในวันนี้นะครับก็น่าจะมีเห็นอย่างแน่นอนครับอยู่ที่ว่าจะ rotation เต็มเวลาหรือครึ่งเวลาแค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับคู่นี้ผมจึงขอแนะนำให้มองไปที่ลูตันทาวน์กันได้เลยครับน่าจะเปิดบ้านแพ้ไม่ขาดอย่างแน่นอนครับมองไปที่ลูตันทาวน์ครับและส่วนใครนะครับที่อยากได้แนวทางมากกว่านี้นะครับที่ให้มากกว่าและนอกเหนือจากตัวหน้าช่อง ก็ตามมาเจอผมได้ในครอบครัวเลยนะครับง่ายๆเลยทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าอยู่จิ้มเข้ามาได้เลยครับรับรองครับว่าในครอบครัวสดชื่นอย่างแน่นอน ก่อนจากกันในวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนเชียร์บอลด้วยความสนุกแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ